ทำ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  ทำทำ แรม
สวัสดีครับพบกับช่อง
สวัสดีครับถอยแม่นอนเนี่ย
Elephant
ไทยแลนด์นะฮะ
เย้
อะไรเย่ๆนี่มาเปิดกล่องรีวิวนะครับผมของคุณแม่
นี่จากใคร
กล่องน่าจะส่งให้อุ้มบุญด้วยนะวันนั้นเห็นเพจวุฒิกับน้องดาวมาเอา
บอก อ๋อ
จากคุณแม่อะไรนี่ คณิษฐา
อ่านยังไงอะ
หรือทิฐานัน
อ่านยังไงอะ
อ่านออกยากมากเลยครับต้องขอโทษด้วย sorry sorry
อะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรคงหารอะไรไม่รู้
เป็น ป๊อปคอ
บัวชิมไหม
ร์นให้บัวชิมกันหน่อย
พี่บัวชิมไหมลูก เฮ้ยหมอ
บัวชิมไหมลูกผมไม่ชิมผมกินเลยได้ไหมฮะ
บัวชิมไหม บัวบัว
ผมขอกินเลยได้ไหมผมขอกินเลยได้ไหม
บัวไม่มีอะไร เฮ้ย บัว เป็นเหมือนกันหมดเลยได้ยินเสียงถุงขนมนี่ หอมจุงเบ
ต้องเอาเข้าปากดิ
ย บนชุ โอ้ข้าวโพด
อร่อย ข้าวโพด
ข้าวโพ
อบกรอบเขาเรียกอะไรป๊อปคอร์น
ด ข้าวโพด เอาไว้ตรงนี้ได้ไหมตรงหญ้า
ได้ทีมันก็ได้โอเค
พี่บัวอยู่หญ้านะลูกโอ้หอมหอม
เดี๋ยว ไอ้พวกนี้ตื่นละ นี่ลองชิมกัน
บัวกลัวไอ้พวกนี้แย่ง อ้าว ไม่มีอะไรเลยเอ้า
ขอกินด้วยหน่อยดิ
น้องกินไหม
พี่บัวยังกินได้ทำไมผมยังกินไม่ได้
น้องก็ไม่กินหรอกน้องไม่ชอบเวลานี่ให้กินอะไรไม่กินนะแต่บัวกินอะไรจะกิน นี่ไง
อร่อยไหมของแซ่บเนาะ
เออ น่าขนมสุนัขให้กินไม่กิน งงมากเอาไป โอเคขอบคุณนะคะ
ต่อมานี่ครับของลุงใหญ
ถุงให่ญ่แกะแล้วแบบน้ำเต้นแบบน้ำเต้นแล้วซองดีไว้ไหน
เป็น บัวเขียวบัวเขียว
ที่ติดสติกเกอร์สะท้อนแสงด้วยนะคะ มีสีเขียวด้วย
อันนี้สีอะไร
แดงขาวกับเขียวดำ
สีเขียวอ่ะไม่ใช่ โอเคได้ขอบคุณลุงใหญ่มากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แกบอกว่าอันนี้ขอบคุณแม่อะไรคุณแม่ อาริสยา
เลิศ
ขอบคุณแม่อาริสยานะครับผม
น้ำมู อ่ะมีจดหมายน้อยด้วย
เป็นขนมมาให้เด็กๆกิน
อ่าน
อ่านจดหมายหน่อย
Thankful ชายบัวสำหรับ 416417 Thankful สาวชื่นสำหรับ 169
เดี๋ยว อะไร416 417อะไร
เลขหรือเปล่า
416อะไรนะ
417
417 อ๋อ
แล้วก็ สาวชื่นสำหรับ 169
อันนี้ค่าเส้นใช่ไหมนี่ ค่าเส้นซื้อเลข
จากพี่แอนอลิสยา เอาไหนให้บัวชิมดิ เกาลัดไหมบัวชอบกินเกาลัด
ชิมบัวชิมก่อนละ
บัวค่ะมีเกาลัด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 
ไม่ใช่เวลาไปแยกบัวกิน บัวมาให้กินไว้ นี่
เอาปะ
พี่บัวขอกินด้วยนะน้องขอกินด้วย อร่อยมากเลยขอบคุณคุณแม่แอนนะครับผม เกาลัดอร่อยมากเลย
เก่ารัดแบบแกะมาแล้วอะ happy มาก
เกาลัดมันอร่อยมากเลย บัวไม่กลัวหมาครับ
อ่ะ เดี๋ยว next เนาะเดี๋ยวค่อยแบ่งๆให้บัวกินกับชื่นกินอ่ะอันนี้
Next ของคุณแม่ ของคุณแม่หมวยนะครับ
ได้แล้ว อันนี้ของบุญหลาย
อันนี้ให้บุญหลายโอเคเราไม่แกะนะของบุญหลาย
อุ้ยช็อกเต็มเลย
อันนี้ ช็อกเอาไว้เขียน
แม่หมวยบอกว่ามีช็อกหลายกล่อง พี่บัว
พี่บัว
อันนี้เป็นช็อกแบบ
ไอช็อกคุณอะทำไมมัน เอาไม่ออกวะโซ่
มันคนละช็อกกันนี้อันนั้นมันช็อกฝุ่นอุ้ยอันนี้มันเป็นช็อกใหญ่ด้วย
โอ้โห
มันคนละแบบอันนั้นมันเป็นแบบสีช็อกอ่ะ
เขียนดิเขียนดิเขียนดิ เขียนดิ
อุ้ยดูดิใหญ่มากเลย
โอ้โห จัดเลยไหม
เอาไปงานพรุ่งนี้ไหม
เอาวันนี้ เอาไว้ในวันนี้ก่อนวันนี้กันนะเอาไว้ที่แหละเดี๋ยวจะเละ เขียนไปเขียนมาเละ
เอาไปงานไง
ขอบคุณคุณแม่หมวยนะครับ
มาเอาลายไทยลูก
เดี๋ยวค่อยเขียนมานี่ก่อน
อ้าวไหนคุณบอกว่าเอาเลย
มันต้องเขียนมันต้องเขียนมันจะเลอะ
ไหนคุณบอกเอาเลยแต่ชอบแบบนี้ออกง่ายเพราะมันเป็นฝุ่น แต่โซ่ชอบมากเลยอะแบบ อะไรที่เป็นแบบ
แบบเก็บเป็น
อุปกรณ์สีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คนเรียนศิลปะมักจะปลื้ม
แล้วก
ส่วนอันนี้ของไวร้าย
็ ไม่ใช่ของแบบเอ้ยอย่าดึงลงอย่าดึงลงเอาอย่างนี้แหละมันจะเละไปใหญ่
ไม่ไม่ดี อู้ของ การเกษตร
เดี๋ยวการอยู่ไหนวะการ มาเอาเนี่ยของแม่หมวยซื้อมาให้ แม่หมวยซื้อมาให้ นี่ไง รถก็รถแม่หมวยเห็นไหม
ขอบคุณครับผม
ก้าวบอกว่า
การ รถไอ้เต่าแล้วนะ
พอดีเลยเครื่องซักผ้า
ไหน
ไหนมันคืออะไรมันคืออะไรโชว์ให้แม่หน่อย
เดี๋ยวโทรกัน
ก้าวว่าเสื้อผ้าหมดพอดีเลย
คือซักผ้าหมดพอดี
<laughs> ไม่
เดี๋ยว
ไฟมันมาแบบไม่เต็มไง
ยังไม่ซักเลยตัวสุดท้าย
ไม่ซักเลยตัวท้าย โอ้เก่งในตัวท้ายด้วยเก่งในนะ
อุ้ย วันพีชได้เสือ
วันพีชโอ้โห
อื้อหือ
เสือวันพีชเนี่ย
ลิขสิทธิ์แท้เลยนะ
ดูก่อน
เสือวันพีชด้วย
สองตัวสีขาวการไม่ใส่สีขาวอ่ะ
โอเค
สีขาวมันใส่ไปทำนาไม่ได้ยอด
วันพีชด้วยก็ใส่ไปดิ
ดีมากเลย
ไปกินหมูกระทะอะไรอย่างงี้ไง
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
อ่ะ ต่อไป
อันนี้ของควานควาน
เสื้อ
เสื้อควาน
ควานควานเวลานั่งนอนเฝ้าพี่บัวละ
and last one
แล้วอะไรเสือเหรอ
ก็เสือ
โซ่เสือขอบคุณนะครับคุณแม่หมวยไหนดูสิ
ขอบคุณนะคะแกะได้ไหม
จะได้ก็โซ่เสือเนาะ
แกะได้ไหม
ของโซ่เสือเนาะเป็นไร โซ่เสือ
โห <laughs> เสื้อผ้าเราเพียบเลยคุณ
ไหน
นี
มีอะไรบ้าง
่อันนี้น่าจะโซ่ เว้ยกระเป๋า
มันคืออะไร
happy <laughs> มันก็จะดีใจหน่อยนะ <laughs> นี่
อุ๊ยผิด
เอาไว้ใส่หัวเหรอ
อ๋อมันคือ หมวกเธอ
ใช่เหรอ
ใช่เธอใส่ดูดิ
ใส่ไงอะ
ใส่
ใส่ไงก่อน
อันนี้ใส่ข้างหน้าหรือเปล่า
นี่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้เหรออ๋อหมวกสไตล์อาหรับอาหรับ
นี่ก็ว่าอย่างนี้แหละ เป็นไง อะยังไง
อาหรับ
ใช่ไหม
ใช่
เลโดละเลโด
อะไรคือเลโด
ละเลโดละเลโดเลโดละเลโดละเลโดมีสองอัน
ไหนแกะเสื้อดูหน่อย
ให้คุณ100,000ไหม
ยังไม่ใส่
แล้วก็มีเสื้อ ลายเสือดาว
อุ้ยไอเสือดาวเอ้ย
เป็นลูกเสือ หญิง
อุ้ยดูแบบ
ฮัลโหลหญิง
เสือมากเลยเออ บัวเข้ากับย่าบัวอยู่นะ
แล้วก็ มีกางเกง
มีกุงเกง
แล้วก็มี เสื้อวันพีซ เต็มเลยของตัวเอง
โอ้เพื่อนพิษ อุ้ยของชอบเลยหนึ่งชมพูสอง
2
ในห้องผมก็มีเป็นการ์ตูนวันพีซครับ
3 4
แต่ผมไม่ค่อยดูทุกวันเนี่ยมันไม่จบสักที
5 6
ดูบ้างไม่ดูบ้างนะ
7 8 9 โอเค1 เดือน
มันเป็นการ์ตูนที่20 ปียังไม่จบเลยครับ28 ปียังไม่จบเลยครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ เป็นไงบ้างหมวกนี้
20 ปีมั้ง สวยงามมาก
จริงอ่ะ เขาไม่มั่นใจเขาไม่เห็นกระจกเดี๋ยวเขาเอาไว้ก่อนดีกว่า เอาสีชมพูแทน
เลโดเลโด
เลโดเลโดเลโดคลิปเราจะนานเกินไปไหมโอ้เขาอยากลองอ่ะ
เลโด เลโดเอ้า เร็วดิ อีกกล่องนึง
ทำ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 
มันคือ
เอา ก็เอามีดไว้ใส่
ทำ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 
มันคู่ มันคู่
มันคืออันนี้นี่ ไง
อะไรอ๋อ
กล่องนี้
กล่องนี้ของคุณแม่
เออ นี่นะครับ กล่องนี้ของ
แม่
นงนุส
บัวนุช <laughs> ไม่คุณแม่ใช้ชื่อในไลน์ว่าบัวนุชไง
บัวนุชเหรออะไรแกก็ชื่อนงนุช
ไม่ในไอ้นี้ ใน Open Chat
อ๋อบัวนุช
ต้องระวังเดี๋ยวโดนเสื้อไม่โดน เป็นชุด หญิงสาว
หญิงสาว
คุณแม่ก็มาหาเราเนาะตอนที่ไป
ใช่ใช่ใช่
นี่
ว่าจะพิมพ์ผิด
ทำทำอันนี้เราควรมารีวิวแยกไหม ได้ปะ
ได้เราค่อยมารีวิวแยกก็ได้
เนาะเดี๋ยวมันจะนานเกินโอ้ยมีกระเป๋าสีพิงค์ด้วยนะ
น่าจะใส่วันเกิด
เป็นชุดเจ้าหญิงเจ้าหญิงอันนี้หรือเปล่า
น่าจะใส่วันเกิดของโนนะรอดู
เจ้าหญิงฮิโนกิ
ได้ครับผม
ขอบคุณนะคะ
โอเคฝากกดตับตะไคร้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ